พี่น้อง งูพุ่นเหลี่ยมๆให้พุ่น เหลี่ยมๆมีไก่พุ่นครับ ตัวใหญ่เลยทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย บ่รู้มันงูอหย่าง มันหยุดอยู่ครับตอนนี้มันบ่ลอย มันบดมันไปอยู่อยู่น้ำครับ มันเห็นผมมั้ง ซาลีแล้วเด้นี่ ลีเบิ่งตามดีขึ้นยังพุ่น ไปฟังพุ่นนะครับ ลอยกับฟังพุ่นล่ะ ครับพี่น้องตะกี้ผมเห็นมีกระสูบลอยมาข้าง ข้างข้างพุ่มข้างเฮือนครับ ข้างฟังนี่ ลอยเข้ามาหาต้นไม้นี่ครับ แต่บ่รู้ออกไปยัง ตัวก็บ่ใหญ่ดอกครับ น่าจะขีดสองขีดนี่ละ ตัวบ่ใหญ่ท่านี่ปลากระสูบ บ่คือท่าให้อาพุ่นครับ ท่าปลาอ้อย ของอาพุ่น ตัวใหญ่ครับกับปลากระสูบไม้น่ะ แต่เพิ่นมาเฮ็ดท่าน้ำ ท่าขามน้ำเพิ่น เที่ยวมาให้มาหน้าเพิ่นมันก็เลยแปลนเบิดแล้ว ตรงก่อเลี้ยงนะครับก่อนก่อไผ่เลี้ยง ที่ผมไปเฮ็ดเฮ็ดพุ่มไว้ เฮ็ดหางไว้ แต่พ่อขึ้นเบิ่งได้อยู่ครับ ยังบ่ทันได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ รถยางมานี่เมื่อย ยางมากับพ่อปลากระสูบเลย ยางบ่ทันได้ขึ้น บ่รู้สิพ่ออีกเป็นอีกไหมบ่ ปลากระสูบตัวนี้ รุ่นประมาณพ่อเก็บได้อยู่ครับ ตัวที่พ่อเมื่อกี้นี่ แต่ว่าเห็นลอยเข้ามาหา ต้นไม้มันบังต้นไม้นี่ผมก็เลยขึ้นยางแล้วเปิดกล้อง บอกพี่บอกน้อง ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง แต่บ่แต่บ่เห็นไก่มาทั้งนี้อยู่ครับ ก็บ่รู้ว่าเขาสิอยู่บังต้นไม้นั่นบ่ อยู่ใต้เงาต้นบักเดือนบ่ ปลาชะโดกับปีนี้บ่พอเลยครับพี่น้องทั้งทั้งสะพานนี่ ปีกายนี่พ่ออยู่ แต่ปีนี้บ่พอ มีโอกาสได้เห็นซื่อครับปลาชะโด แต่บ่ได้ยิง บ่ได้ขึ้นยางมาน้ำที่ครับ เนี่ยคือเราวัวหายค่อยล้อมคอก พ่อปลาจังได้ขึ้นยาง ปลามันไปลงสิได้ยิงจังไดเนาะ บุพอยไม่หรอกครับพี่น้อง บ่เห็นวนเลย บ่เห็นเขาลอยวนอีกไหมเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยวเปิดกล้องอัปเดตให้เบิ่งไหม แต่บ่เห็นอีกไหมเลยครับพี่น้อง บ่เห็นลอยวนเลย ถ่ายอยู่นี่ก็ เกือบเกือบจะชั่วโมงนึงแล้วยืนจนปวดขาเบิดแล้ว น่าจะลอยผ่านซื่อครับน่าจะบ่แม่นหม่องเล่นเขา น่าจะลอยผ่านลงมาเล่นแถวนี้ซื่อ หรืออาจจะมาฮอดนี่แล้วก็ขึ้น จมลงแล้วก็ขึ้นลอยไปลอยกลับทางลึกๆพุ่น เบิ่งบ่เห็นเลยครับ บ่มาอีกไหมเลย เขากระสูบตัวเดียว บ่ได้ยิงซ้ำ ปลานิลก็บ่เห็นปลานวลจันทร์ก็ยังบ่เห็นครับ ซุมปลาใหญ่ปลายี่สกน่ะ ก็มาเล่นอยู่ท่าให้ผมนี่แหละครับเล่นอยู่ท่านี่ ว่ามีคนบอกให้ฟังว่า ปลามันตีแห้งหลายอยู่ซั่น ขึ้นตี ขึ้นตีขึ้นเล่นนะครับ ไปแล้ว โดนบ่อาจจะโดนนะ สักกระเดียวกระเดียวลงไปนั่น สักกระเดียวกระเดียว สักกระเดียวกระเดียว มามี อย่าหลุดเด้อ ปลายังวะกระสูบป่ะ กระสูบหรือปลายัง กระสูบมั้ง ครับปลากระสูบ ตัวบ่ใหญ่เนาะ วัดหนึ่งว่าสิบ่ถึกถึกเสย บ่ได้เล็งดีสำหรับพี่น้องที่ ปลามันสีเขา มาบังกันผมหญ้านี่หรอ มันเลยกำเลยบ่ได้เล็งดีครับเมื่อกี้ ตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้ยโอ้ย เจ็บเจ็บ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องเขากลางปีๆครับ ตัวความงามครับ โอ้ มันอยู่ตัวนี้ มาสามตัวครับเมื่อกี้ แต่ตัวนี้มันส่งตัวใหญ่กว่าหมู่เลย <laughs> ดักยิ่งดักหนาวเลย นะครับมันๆครับเต็มแหลกมาแล้ว บ่แน่ใจครับพี่น้องมันปลาบ่ อยู่ตรงนั้นลึกๆหรือเป็นค้อนไม้กับลูกครับลองเบิ่ง มันปลาลึก ค้อนไม้ เดี๋ยวก็ลูกขาม ขามเสย ปลามันลึกปานนั้นบ่ ขามไปไกลปานใด บ่แม่นหรอกมั้งครับอยู่คือเก่าอยู่บ่ไปบ่บ่ไปไส บ่ดิ้นไปไสครับ เอาครับพี่น้องมื้อนี้กับ ค่ำแล้วครับ ผลงานก็มีแต้มเดียวนี่แหละครับเด้อ ปลากระสูบครับตัวงามอยู่ พอเก็บอยู่ครับแต้มซ้ำนี้ ครับ บ่ได้เล็งดีนะครับแบบปลาตัวนี้ผมทาบระยะเอาแต่ความลึกซื่อๆ ปสิยิงผมตัดเอาหัวออกเอาหัวออกจากศูนย์ปืน ก็ยังถือเสียอยู่ ผมคิดว่ามันน่าจะบ่โดน มันลอยลึกครับ ครับเขานี่ครับ ทะลุออกพี่ ออกฟังนี่ กับเบิดซิดดินครับ ลอยไปบ่ได้เลย ตายคาที่เลย ก็บ่แม่นตายดอกมันไปบ่ได้ หยุดหยุดความเคลื่อนไหวเลย จ้ะ มื้อนี้ก็มีผลงานตัวเดียวนี่นี่แหละครับเด้อ ครับสิขอตัวลาเออขอตัวลาไปก่อนคลิปนี้ พบกันใหม่มื้อหน้าครับคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สบายดีทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ จำ